สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดู น้ำเต้าอีกแล้ว น้ำเต้า ตอนนี้ออกลูกเยอะเลย มีคนมาซื้อนะ มีคนมาซื้อทุกวัน ชอบกิน เอาไปแกง เอาไปต้ม เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปทำแกงจืด ได้หมด บางคนบอกกินไม่เป็น น้ำเต้างาช้างนะ มีลูกเยอะแยะเลยจ้า เจ้าของหวงด้วยนะ เจ้าของหวง ไม่ค่อยอยากให้ตัด มีลูกเยอะแยะเลย ถ้าลูกอ่อนๆ ประมาณ สี่สิบเซนก็จะกินเปลือกได้ หวาน ต้มจิ้มน้ำพริก หวาน แกงส้ม แต่ถ้าแก่กว่านี้ก็ต้องปอกเปลือกปอกเม็ด อร่อยนะจ๊ะ แก่หลายลูกเลยจ้า น้ำเต้า
นั่งก็คุย คุยเสร็จกินข้าวด้วยน่ะ
เอาไปกินบ่อยเลยจ้า ใครไม่เคยเห็นต้องมาดูคลิปนี้เลย น้ำเต้า อร่อยจ้า ดกมากเลย ทำ ทำค้างให้ใหญ่มากๆเลย ขึ้นสองฝั่งเลย ตรงนู้น ตรงนู้นก็ปลูกไว้หลุมหนึ่ง ตรงนี้ก็หลุมหนึ่ง ขึ้นสองฝั่งเลย ดกมากๆ ขายทุกวันเลยจ้า ทุกวันเลย แสงแดดเข้าตาเลย ยังเช้าอยู่เลยนะ แปดโมงกว่าๆเอง แดดแรง แดดแรงมากๆ จ้า น้ำเต้า น้ำเต้า ใครไม่เคยกินต้องลองกินนะจ๊ะ น้ำเต้า งามมาก ใบก็งามมากเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สายบัวพอเพียงด้วยนะคะ ดูแลสายบัวพอเพียงบ้างนะคะ สวัสดีจ้า